เคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับที่ดูกันอยู่ประจำที่ช่อง Mark AP แล้วใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันนะครับ เดี๋ยวก็ขอประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับที่ได้รับ 299 ฟรีจาก Mark AP ไปนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวขึ้นชื่อผู้โชคดีไว้ให้เลยนะครับแล้วก็ผู้โชคดีเนี่ยมาตอบกลับนะครับผมใต้คอมเมนต์ปักหมุดในคลิปนี้ด้วยนะครับนะตอนไหนก็ได้นะครับ ก็เมื่อมาตอบเมื่อไหร่แล้วเนี่ย ผมจะเติมผ่าน UID ให้นั่นเองนะครับผมนะโอเคไหมโอเคนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่หลาย ๆ คนขอมานะครับผมก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ คอนเทนต์ของเราในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Gold Royal ใหม่ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า Gold Royal เนี่ย มันเป็นอะไรที่ โอกาสนะครับผมโอกาสของเซิร์ฟไทยกับเซิร์ฟนอกเนี่ยมันมีโอกาสเหมือนกันนะครับ และมันก็มีโอกาสที่จะต่างกันนะครับ ซึ่งตู้ในปัจจุบันนะครับผมตู้ในปัจจุบันก็ไม่เหมือนนะครับผมไม่เหมือนเซิร์ฟอื่น แต่ตู้ก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนเซิร์ฟอื่นนะครับผมและวันนี้เราก็จะมาดูแบนเนอร์นะครับหรือว่ารูปตัวเนี้ยรูปหน้าตู้เนี่ยกันว่ามันมีรูปอะไรหลุดออกมาและชุดเต็มๆมันเป็นแบบไหนนะครับ ก็ดูไว้เผื่อเซิร์ฟไทยจะเป็นแบบนี้นั่นเอง แต่ทียังไงก็แล้วแต่นะครับอย่างที่รู้กันถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ผมจะอัปเดตให้ดูทางโพสต์ชุมชนใน YouTube นะครับหรือไม่ก็เป็นทาง TikTok นั่นเองนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ Gold Royal กันก่อนเลยดีกว่า แล้วก็จะมีเป็นเกี่ยวกับตัว เขาเรียกว่าเป็นตัวท่าเปิดตัวใหม่ด้วยนั่นเองนะครับนะอย่างแรกเลยนะครับผมที่มีหลุดออกมาก็คือจะเป็นรูปหน้าตู้หรือว่าแบนเนอร์นะครับผมเป็นตัวนี้ Candid Castle Bundle นั่นเองนะครับซึ่งเซตนี้ก็เป็นเซตที่ผมมองว่ามันดู real นะครับผมมันดูแบบเหมาะกับชีวิตประจำวันนะครับชุดมันไม่ดูเวอร์ดูแบบโอเรนเจอร์จนเกินไปนะครับสำหรับเกม Free Fire นะครับ ก็รูปนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วนะครับผมซึ่งแบนเนอร์หรือว่ารูปหน้าตู้ตัวนี้เนี่ยมีหลุดออกมาหลายภาษามากๆนะครับซึ่งหลายๆเซิร์ฟก็จะเป็นชุดนี้นะครับแต่ยังไม่ได้บอกว่าเซิร์ฟไทยจะเป็นชุดนี้ 100% นะครับผมซึ่งชุดนี้เนี่ยมีรูปย่อเป็นแบบนี้ครับและชุดนี้สามารถแยกได้ทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกันนะครับแต่ในรูปมี 4 ชิ้น เพราะว่ามันขาดเจ้าตัวที่เป็นแว่นตานะครับผมซึ่งมันก็จากที่รูปเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่ามันมีแว่นตาอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของเจ้าตัวการแยกชิ้นของชุดที่คาดว่าจะเป็นโกรอยัลถัดไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็อันนี้เราแบบเราเดาๆคาดไว้ก่อนไหมว่าจะมีแบบเผื่อเป็นชุดผู้หญิงนะครับแต่เรามาดูแยกชิ้นของตัวผู้ชายกันก่อนนะครับผมนะก็อ่ะมาดูแบบนี้เลยดีกว่านะครับแป๊บนึงนะ ตัวรูปตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบว่ามีตัวเสื้อนะครับผมเสื้อก็เป็นเสื้อที่เป็นเสื้อเชิ้ตขาวนะครับมีรอยสักตรงแขนแล้วก็มีแหวกตรงหน้าอกนะครับแบบไม่ติดกระดุมแบบดูเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยนั่นเองแล้วก็มีสร้อยนะครับแล้วก็กางเกงเนี่ยจะเป็นกางเกงยีนพับขานะครับค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยแถมมากับเข็มขัดหนังด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรองเท้าแล้วก็ทรงผมนะครับตามในรูปหน้าตู้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวชุดผู้หญิงนะครับก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นแบบว่าออกแนวเซ็กซี่เซ็กซี่เหมือนกันนะครับผมเป็นแบบ แบบโชว์หน้าอกหน้าใจนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นกางเกงขาสั้นนะครับแต่กางเกงขาสั้นตัวนี้ผมว่าน่าจะสวยและ ผู้เล่นนะครับผมที่เป็นสาวๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบว่าสั้นน่าจะชอบนะครับผมน่าจะชอบนะครับผมตัวนี้นะแต่ว่าชุดผู้หญิงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูแยกชุดกันดีกว่านะครับก็จะแยกได้ทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะครับผม4ชิ้นด้วยกันตามนี้เลยนะครับผมก็กางเกงเนี่ยผมถือว่าดีนะเพราะว่ากางเกง อย่างกางเกงแมวนะครับผมที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยที่เขาฮิตใส่กันแต่ว่าบางคนไม่ใส่เนี่ยก็เพราะว่าตัวกางเกงเนี่ยมันติดมากับตัวถุงน่องหรือว่าถุงเท้านั่นเองแต่ว่าตัวนี้เนี่ย กางเกงนะครับไม่ติดกับถุงเท้าหรือว่ารองเท้านะครับบอกเลยว่าใส่แล้วสวยแน่นอนสำหรับกางเกงยีนขาสั้นตัวนี้ของผู้หญิงนั่นเองแต่ผมว่าสาวๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะลุ้นให้มันมาเป็นแบบของผู้หญิงซะมากกว่าเพราะว่าชุดมันสวยมากนะครับมันแบบเป็นชุดฟรีที่เซ็กซี่เลยแหละนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วก็ถัดไปนะครับผมเราไปดูแบบว่าตัวแบบเต็มๆกันดีกว่านะครับผมตัวนี้นะครับนี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดเต็มนะครับสำหรับตัว ที่มีหลุดออกมาว่าจะเป็นโกโรยอลนั่นเองนะครับผมนะก็ดูแบบ ดูเท่นะผมมองว่าแบบชุดนี้แบบเท่เลยอะรอยสักเนี่ยมันจะเหมือนกับพวกแบบเขาเรียกว่าซามัวนะครับเป็นแบบชนเผ่าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีสร้อยนะครับสร้อยคอเหมือนกับชนเผ่าด้วยนั่นเองนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็กางเกงเนี่ย คือกางเกงมันเป็นอะไรที่แบบ สวยมากนะผู้ชมกางเกงยีนแบบทรงแบบกระบอกเล็กนะครับไม่ได้แบบ คือถ้าเรามองอย่างเงี้ยมันเหมือนรูปถ่ายของคนเลยนะคือแบบกางเกงยีนมาสมจริงมากๆนะครับผมมีการพับขาเล็กน้อยนะครับแถมมากับเข็มขัดหนังเป็นกางเกงยีนซีดผมบอกเลยว่าถ้าชุดนี้มาเป็นโกโรยอลเนี่ยกางเกงตัวนี้จะเป็นกางเกงที่คนใส่เยอะที่สุดในเซิร์ฟนะครับผมแบบว่าแบบส่วนมากที่ใส่เลยดีกว่านะครับเพราะมันสวยมากๆจริงๆนะครับแล้วก็รองเท้าเนี่ยมันเหมือนกับรองเท้า Converse ที่มีอยู่แล้วนะครับผมในเซิร์ฟไทยนั่นเองผมว่าน่าจะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดเต็มนะครับสำหรับชุดที่มีรูปหน้าตู้หลุดออกมาว่าจะเป็นโกโรยอลนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ถัดไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัว ท่าเปิดตัวใหม่กันดีกว่า นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะไปดูท่าเปิดตัวใหม่นะครับหลายๆคนถามมาว่าอัปเดตเซิร์ฟวันไหนนะครับผมเซิร์ฟนะครับจะอัปเดตในวันที่ 16 พร้อมๆกับการเปลี่ยนโกโรยัลเลยนะครับ 16/11 นะครับผมจะมีการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์เป็นเซต Free Fire World Series นะครับผมหรือว่าเซตเจ้าตัวเนี่ยแหละนะครับเน่เป็นไง เปิดตัวสไตล์แชมป์พร้อมสกายวิงนะครับผมบอกเลยว่าเหมาตู้เพียงแค่ 1,400 เพชรนิดๆนะครับผมก็เป็นตู้ 8 อย่างที่เราได้บอกกันไปนะครับก็อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยเพราะบอกเลยว่าท่าตัวนี้เนี่ย มันเป็นการเหมือนกับฉลองแชมป์เนาะใครพลาดไปแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าจะพลาดหนักมากเพราะว่าสกายวิงสวยมากถ้าเปิดตัวเท่มากนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ชอบก็ แล้วแต่ผมชอบนะครับผมตัวนี้นะครับกิจกรรมก็จะสุ่มได้นะครับผมถึงวันที่ 20 พฤศจิกายนเลยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ตอนผู้โชคดีเนี่ยถ้าเติมตอนนี้น่าจะได้ไม่ได้ไอวอลนะครับแต่ว่าก็น่าจะได้เป็นตัว ตัวสักมา499เลยนี่หว่าผมจะเติมให้299ก็น่าจะไปต้องไปเติมเพิ่มอีกนิดนึงนะครับแต่ก็น่าจะได้กระเป๋าตัวนี้มานะครับผมนะก็กิจกรรมเติมตัวนี้นะครับมีกล้ามด้วยนะครับกล้ามเติมครบรับฟรีตัวนี้ก็ สามารถเติมได้ถึงวันที่ 15 นะครับผม 15/11 ก่อนที่จะมีการอัปเดตเซิร์ฟเลยนั่นเอง นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ท่าเปิดตัวใหม่พี่บอกหลายคนอาจจะบอกว่าพี่เฮ้ยท่าเปิดตัวใหม่มาอีกแล้วหรอคือผมต้องบอกก่อนนะว่าท่าตัวนี้เนี่ยยังไม่ชัวร์ว่าจะเข้ามาตอนไหนเหมือนกันแต่ว่าเป็นท่าเปิดตัวที่จะอยู่ใน patch หน้านะครับผมเป็นรูปย่อที่หลุดออกมานะครับท่าแรกก็คือท่านี้เลยครับผมเน่ ให้เราทุกคนลองเดาๆกันดูว่ามันจะมาช่วงไหนอ่ะเดาหรือยังครับคอมเมนต์เดากันมาครับผม เดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรามาสังเกตกันดีกว่าว่าท่าตัวนี้มันเป็นท่าประมาณไหนถ้าเราลองมองดีๆนะครับมันจะเหมือนกับเกล็ดน้ำแข็งและดอกหิมะนะครับที่เป็นออร่าออกมาและตรงพื้นเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเกล็ดหิมะนะครับที่แบบกระจายออกทางตรงพื้นนั่นเองก็ผมให้ผมเดาเนี่ยถ้าเปิดตัวตัวนี้นะครับน่าจะมาช่วงของคริสต์มาสนะครับผมหรือไม่ก็เป็นฤดูหนาวของเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมแล้วก็ patch หน้าเนี่ยจะมี เป็นเจ้าตัวไอ้นี่ด้วยนะครับผมเป็น map หมาป่าเดียวดายนะครับผมเป็น map หิมะนั่นเองนะครับผมซึ่งท่าตัวนี้ก็น่าจะมาช่วง เทศกาลหิมะนะครับผมเทศกาลคริสต์มาสหรือไม่ก็อาจจะเป็น อะไรนะเป็นฤดูหนาวนะครับผมของปีนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกท่าเปิดตัวนึงนะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับมังกรอีกแล้วนะครับผมท่าตัวนี้นะแต่ก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันว่าจะมาตอนไหนนะครับน่าจะเป็นการแบบ เรียกมังกรแล้วก็แขนเราเหมือนว่าจะเป็นมังกรด้วยนะครับท่าตัวนี้นะก็เป็น2ท่าเปิดตัวใหม่ที่จะเข้ามาใน patch หน้า OB 37 นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตู้ โกลรอยัล นะครับถามว่าจะเป็นชุดนี้หรือว่าชุดผู้หญิง 100% ไหมผมต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่ใช่ 100% นะครับผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วซึ่งถ้าเซิร์ฟไทยยืนยันมาเมื่อไหร่เนี่ยผมจะอัปเดตให้ดูถ้ามันเร่งด่วนเนี่ยผมจะเอาให้ดูใน ในโพสต์ชุมชนใน YouTube นะครับหรือไม่ก็จะเป็นใน TikTok นะครับผมประมาณนี้เพราะว่าถ้าเป็นคลิป YouTube มันอาจจะทำไม่ทัน นะครับผมแล้วก็ในตอนนี้เหมือนว่าจะมีกล่องชุดอาบน้ำมานะครับผมก็อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับกางเกงผู้หญิงก็เซ็กซี่มากๆเลยนะครับผมแล้วก็มีการลด 90% ด้วยนะครับผมร้านค้าแห่งแสงสว่างตัวนี้ก็เป็นกางเกงขาวพี่ตูนนะครับผมการเล่นก็ เหมือนร้านค้าแสงสว่างทั่วไปเลยนะครับผมเป็นการปลดล็อกแล้วก็ซื้อนั่นเองซึ่งชุดพวกนี้เนี่ยผมน่าจะมีหมดแล้วนะครับน่าจะไม่ได้ซื้อน่าจะได้ซื้อเป็นบัตรสร้างห้องอย่างเดียวนะครับ โอเคมีบัตรสร้างห้องให้เราซื้ออีกหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเป็นตั๋วนะครับที่ผมต้องซื้อไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราดองตั๋วไว้ดีกว่าเพราะว่าส่วนลดมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับผมนะเดี๋ยวเราดองตั๋วไว้ก่อนนะครับนะกล่องน่าจะไม่ได้ใช้นะครับ มีอะไรอีกหรือเปล่ามีตั๋วโอเคจัดไปเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ถ้าใช้อีก46เพชรก็จะปลดล็อกนะครับผมรางวัลใหญ่ในราคา299เพชรนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากซื้อจนปลดล็อกเนี่ยก็ซื้อได้ในราคา699เพชรเลยนั่นเองนะครับผมการเล่นตัวนี้ก็เหลืออีก6วันนะครับผมก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีกางเกงขาวพี่ตูนนั่นเองนะครับนี่โคตรเฟี้ยวโคตรเท่นะครับหมดวันที่19นะครับผมนะมังกรหมดวันที่20นะครับแล้วก็ตัว ชุดอาบน้ำเนี่ยหมดวันที่เท่าไหร่เอ่ยทำไมไม่มีบอกล่ะ น่าจะอยู่ยาวๆเลยหรือเปล่าทำไมมันไม่มีบอกว่าหมดวันไหนตัวนี้นะครับผมนี่ไงตรงข้างๆหมดวันที่20เหมือนกันนะครับแล้วก็คาตานะเนี่ยอย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับผมนะเท่มากๆเลยก็ประมาณนี้และกันนะครับผมในส่วนของคลิปนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายกรูม